ตักขุด ความสุขของเด็กน้อยก็มาแล้วนี่ ข่อยไปก่อนได้บ่พ่อ ฟ้าวเด้อพ่อเด้อ ข้ามทางก่อน เขาก็ตักหิมะออกให้ โอ้ย เขาบ่ได้โฮยเกลือ เขาบ่ได้โฮยหินแห่ มันก็สิลื่นทีละบัดทีนี้ รถโรยหินก็สิคันต่างหาก ก็สิต่างหาก รถตักก็สิต่างหากเด้อจ้ะเด้อ แอวก็สิหักเด้อค่ะเด้อ โอ้ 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 มื่น ตักออกจังซี่นี่แหละ แฮงย่างยาก ย่างอยู่เทิงหิมะยังสิย่างง่ายกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้มันจะลื่น จะทันรถเมล์ไหม มาลุ้นกัน เฮ้ย โอ้ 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 กูว่าละตัว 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 มันมื่น เห็นบ่น่ะ มันสะแลพุ้นน่ะ ขาข่อยพุ้นน่ะ พลาดมาพุ้น มันย่างบ่ได้บาดนี้ ทางใต้มันเป็นน้ำแข็ง ขาเคล็ดเลยพี่น้อง เอวเคล็ดไหล่ทรุด แขนหักกะย้อนหิมะนี่เด้ แต่ละคนน่ะ ย่างบ่ได้ดอกเด้อ กูบ่ย่างเทิงหิมะดอกเด้อ สิให้กูไปแบบนั้นกูตายก่อน เฮ้ย เห็นบ่นี่ หลายคนเขาก็ย่างคือแม่น้อยนี่ มันไปบ่ได้ดอกค่ะ คันสิไปแบบหิมะเรียบนะ คันหิมะเรียบ เขาต้องเอา เขาเกรดแล้ว เขาต้องเอาหินโรย แต่ว่าก็โทษเขาบ่ได้ เพราะว่ารถมันต้องแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดเนาะ โรยเขาก็สิมาโรยทีหลังนะ เอา มึงก็นำกูมาอีกนะทางนี้ รถก็ได้ รถตักหิมะก็ได้ โอ้ย นี่แหละหน้าหนาว หลายคนก็ว่าเอาไม้เท้าพยุง อย่าว่าไม้เท้าแล้วจ้า แต่ย่างเอากระเป๋าเป้เจ้าของก็สิบ่รอดอยู่พี่น้อง ไสสิไม้เท้า ไสสิเป้ พอดีตายตื่ม เปิดได้แล้วบ่นี่ประตูนี่ ทิ้งขยะก่อน ทันกะทัน บ่ทันกูก็ต้องไปทีหลังเท่านั้นแหละ เออ ประตูปิดบ่ได้บัดนี้ ให้ตัวเป็นอาหารเปียก เป็นอาหาร เป็นขยะรวม เฮ้ย พู้น ทันบ่น้อรถเมล์ ทันบ่น้อ โอ้ย เป็นไงเนี่ย เจ้าคือนำดัก พูดแล้วตื่นเต้น โอ้ย หนาวเย็น ไปเรียน มื้อนี้ไปเรียน ดีแต่หัวหน้า โอ้ ครูคุยกับหัวหน้า ว่าหิมะมันตกลงมันหนาแฮง เขามายาก ให้พวกเขามาเรียนในเมือง บัดนี้ 7 โมงเช้า ข้อความต้องแรงต้องแรง วอทแอปเขา มื้อนี้หิมะมันตกหนาแฮง พวกเธอมาเรียนห้องสมุดดีบ่ บ่ต้องไปอันหม่องเฮ็ดงาน มาเรียนในเมืองเลย บ่ต้องข้ามเมืองไป ว่าซั่น ถ้าดี ให้พวกเธอฟ้าวตอบด่วน ว่าซั่น หวาย ชุติการก็ก่อนหมู่ละจ้า โอ้ย ดีดี ข้อยสิไปตามเวลานัดเด้อ พ้อกันอยู่ห้องสมุด เพิ่นว่า โอ้ย เกือบจำมิด ตีนกะหนา โอ้ ตีนกะหนาวเด้อบัดนี้ นี่ นี่ หม่องนี้ละหม่องสำคัญนี่ คันได้ไปเมืองหม่องเจ้าของไปบ่ ย่างหม่องหั้นอีก 2 กิโล แต่ย่างมาแต่เฮือนนี่ก็ครึ่งโลแล้ว ก็ยังไปด้วยความลำบาก อีลูกคุกคัก แต่แม่น้อยบอกแล้วว่ามันยากตรงที่นี่แหละ ตอนเขาสิตักหิมะใหม่ๆ นี่แหละ รถเมล์มันก็อย่าเร้าใจกูหลาย กูตื่นเต้น คนย่างจนเป็นหลุม เออ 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 เฮ้ย ขึ้นรถเมล์ก่อนพี่น้อง รอขึ้นรถเมล์ไปก่อน ข่อยหนาว มือข่อยแข็งหมดแล้ว เอาความสวยงามมาฝาก รอรถเมล์ สงสัยจะเข้าเรียนสายอีกแล้ว ตามเคย สายแท้มื้อนี้รถเมล์ว่าซะ บ่เป็นหยัง ครูเขาฮู้อยู่ว่าหิมะ <laughs> เพิ่นว่า หิมะมันตก รถเมล์มันก็ต้องเปลี่ยนเวลา หรือเวลามันก็คลาดเคลื่อนนั่นเองนะจ๊ะ รถเมล์ก็ต้องค่อยแล่นค่ะ มาช้า มื้อนี้รถเมล์มาช้านะคะ ช้าไปเกือบ 20 นาทีค่ะ จนแม่น้อยได้ส่งข้อความไปหาครูนะ บอกว่าฉันมาช้านะ เพราะรถเมล์มาผิดเวลาค่ะ
Nästa, Borgagården.
เนี่ยค่ะ ถ้าหิมะก็เหมือนแม่น้อยบอกนะคะ ถ้าหิมะตกแล้วการเกรดถนนมันบ่เรียบร้อย มันก็สิเป็นการลำบากในการเดินทาง แต่ว่าหน่วยงานหรือที่ทำงานเขาเข้าใจค่ะ ถ้ามารถเมล์ขณะหิมะน่ะ คือบ่มีปัญหา แค่ส่งข้อความไปบอกเขาว่า การเดินทางมันติดขัด เพราะเขาฮู้อยู่ว่าหิมะมันตกนะคะ ขนาดรถเมล์ยังค่อยๆ เลี้ยวค่อยๆ ไป ก็เบิ่งแม่น้อยย่างลงมาเมื่อกี้ แอวเกือบหักนะ มันมื่น แต่ตอนนี้ก็ยังเจ็บข้อขาอยู่พี่น้อง เจ็บข้อเท้าเลยนะคะ ดูความงามของหิมะนะคะในเมือง ช่วงเดินทางไปเรียนนะ
Nästa, Sandviken Resecentrum. Nästa.
ลงรถได้ ย่างไปห้องสมุดบัดนี้ ให้เบิ่งบรรยากาศ ความหนาว และให้ดูไว้นะคะ ว่าคนที่อยู่เมืองนอกนะ เวลาเขาสบาย ก็ควรให้เขาสบาย เวลาเขาใช้เงิน ก็อย่าไปอิจฉาเขาค่ะ ดูไว้นะคะ เวลาเขาใช้ ไม่ต้องไปอิจฉา เพราะเวลาเขาลำบากคุณเห็นไหมนี่ กับพวกที่ใช้เงินของพวกที่อยู่เมืองนอกแบบบ่คิด พวกบ่มีหัวจิตหัวใจ เบิ่งเอาไว้จ้า กว่าเขาสิหาเงินมาให้คุณได้ใช้น่ะ มันง่ายไหม พวกคุณมันง่ายไง ใช้แบบไม่มีสมอง ใช้แบบไม่สำนึกบุญคุณ ใช้แบบเนรคุณ ดูไว้ค่ะ อย่าอิจฉาเวลาเขาใช้ตังค์ เพราะกว่าเขาจะได้มา เขาก็ได้มาด้วยความลำบากคือกัน เดี๋ยวฉันน่ะหมดเวรหมดกรรมแล้ว ฉันหลุดพ้นแล้วค่ะ สงสารและให้กำลังใจผู้ที่ยังบ่ได้หลุดพ้นพันธนาการ ภาระ ความรับผิดชอบ ที่บางครั้งมันเกินความจำเป็นเนาะ ข่อยนะผ่านมาแล้ว ข่อยถึงเว้าได้เต็มปาก พูดได้แบบไม่ต้องอาย เพราะกูทำที่สุดและสุดของที่จะทำแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้กูจะหาทางลัดเพราะกูลื่น กูจะเข้าในห้างแล้วไปโผล่ทางนู้น ผ่านร้านขายยา ผ่านร้านขายเสื้อผ้า เสื้อแดงเสื้อขาวเริ่มมาแล้ว ต้อนรับเทศกาลนะจ๊ะ ไปโผล่นู่น หอบลงไป ห่ามึงนี่ย่างได้กูก็หอบ สู้ๆ เด้อ ผู้ใดยังบ่หลุดพ้นพันธนาการและภาระอันชั่วร้าย ฉันผ่านพ้นมันแล้ว ช่วงที่อยู่ในภาระนะ เกินบรรยาย พุ้น ข่อยบ่ห่างข้ามจังได๋ ข่อยบ่ย่างลัดจังได๋พุ้นนะ มันเอาถนนออกสะเตียน มันยังบ่ได้โรยหิน ป่ากะสิคาบแป้นตัว นี่ ฮอดแล้ว เส้นชัย เข้าไปห้องสมุด แต่เมื่อกี้ส่งข้อความบอกครู ฉันมาสาเด้อเธอ รถเมล์ฉันสา เออ เธอย่างลงบันไดล่าง ลงมาห้องใต้ดินว่าซะ ไปแล้วพี่น้อง รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายจ้ะ